สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องเงิน อันนี้ก็ไม่มีคนถือขากล้องเด้อทุกคน ขากล้องก็ซื้อมาหัก ซื้อมาหักตลอดเลย มาดูมะม่วง เนี่ย อันนี้มันจะร่วงเลยทุกคน เนี่ย อันนี้นะไม่รู้มันสุกหรือว่าไม่สุก ไม่น่าจะสุกหรอก เนี่ยต้นนะ ก็จะมีสองต้นเด้อพี่น้อง อยู่ไหนก็มี อันนี้อยู่บ้านเด้อทุกคน อันนี้จะอยู่ที่บ้านนะ เนี่ย อันนี้จะอยู่ที่บ้าน แต่ว่าอยู่ที่นามันก็มีอีกแบบนี้ทุกคน ภาพบรรยากาศบ้านน้องเงินก็จะเป็นประมาณนี้นะ ก็บอกเลยว่ามีความสุข ความสุข มาแล้วก็ไม่อยากจะกลับแล้วทุกคนเนี่ย อันนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงครึ่งเนาะ น้องเงินก็สิตื่นเช้ามาก็สิมาถ่ายคลิป เพราะว่าอากาศมันก็แบบแดดมันจะแรงเนาะทุกคน อันนี้แดดมันจะแฮงอีก น้องเงินก็บ่ได้ไป บ่ได้โพสต์ขนมจีนขายเด้อทุกคน คือน้องเงินก็บ่ค่อยว่างเนาะ ติดงานทุกคน มื้อวานนี้น้องเงินก็ไปนา อันนั้นก็สิเป็นคลิปสุดท้ายที่น้องเงินไปนาแหละทุกคน เพราะว่ามื้อนี้น้องเงินก็สิไปพระธาตุโพนน่ะนะทุกคน ก็เลยบ่ได้ไปนา แล้วก็วันพรุ่งนี้วันพุธเนาะ น้องเงินก็สิขึ้นเวียงจันทน์เด้อ สิขึ้นเวียงจันทน์ แล้วก็วันพฤหัส วันศุกร์ก็สิกลับกรุงเทพฯแล้วล่ะทุกคน นี่แหละ มาบ้านกะแวบๆแป๊บๆนะทุกคน แต่ใจมันก็บ่อยากจะกลับไปกรุงเทพฯเลยแหละทุกคน แต่ว่าน้องเงินก็ต้องไปเนาะ เพราะว่าน้องเงินนั่น คุณนายเพิ่นก็รอท่าน้องเงินหั้นนะทุกคน แต่ถ้าน้องเงินอยากกลับมาอยู่บ้าน น้องเงินต้องบอกเขาล่วงหน้า 3 เดือนเนาะ ให้เขาหาคนก่อนเนาะ อันนี้นะน้องเงินก็เคยบอกคุณนายไปแล้ว แต่ว่าคุณนายน่ะบอกว่าอยากให้น้องเงินน่ะกลับไปอยู่อีกสักปีหนึ่ง ก็อยากให้อยู่ตลอดไป <laughs> แต่น้องเงินก็บอกว่าน้องเงินขอแค่ 1 ปีเด้อ เพิ่นก็บอกว่าโอเคได้ น้องเงินก็เลยแบบ โอเค ก็สิไปอยู่ประมาณปี 2026 26 หา 27 น้องเงินก็สิกลับมาอยู่บ้านแหละทุกคน น้องเงินก็อยากมาทำยูทูบเนาะ น้องเงินก็ฝากพ่อแม่พี่น้องติดตามช่องยูทูบน้องเงินเด้อ แล้วก็บ่ว่าสิเป็นช่องยูทูบหรือว่าช่อง แฟนเพจน้องเงินเด้อทุกคน น้องเงินก็สิขายข้าวปุ้นแห้งเด้อทุกคน น้ำปลาแดกน้องเงินก็ แต่ถ้าผู้ใดอยากได้ถามน้องเงินก็มีขายเด้อ แต่ถ้าบ่ได้ถามน้องเงินก็สิขายแต่ข้าวปุ้นแห้ง เพราะว่าหยัง เพราะว่าน้องเงินขายหลายอย่าง มันก็ดูแลบ่ทั่วถึงอะนะทุกคน เพราะว่าน้องเงินก็มันก็หลายอย่างเนาะ น้องเงินก็เลยแบบว่าโพสต์ขายแต่ข้าวปุ้นแห้งเนาะ ผู้ใดอยากได้ก็สั่งได้เด้อ น้องเงินก็บ่ได้เอามาโชว์เพื่อนๆ เนาะ น้องเงินก็ มื้อนี้น้องเงินก็จะไปส่งให้ลูกค้าอยู่สาละวันเล่างามพุ้นละทุกคน น้องเงินก็บ่ได้ค่อยได้ถ่ายคลิปเนาะ น้องเงินก็สิขายธรรมชาติ แบบมันมาแบบแค่อาทิตย์เดียวนะทุกคน แบบอยากเฮ็ดหยังมันก็ยังบ่ทั่วถึงเนาะ คันเฮามาอยู่เป็นเดือน 2 เดือนน่ะ อันนี้แต่ว่า โอ้ย มันก็บ่ได้เลยเนาะ เฮาลางานมาขนาดนั้น ก็คือคุณนายเพิ่นก็สิบ่เอาแล้วเนาะ มันนานไปหั้นนะ ก็เลยแบบว่า ก็บ่เป็นหยังเนาะ น้องเงินก็อยากเฮ็ดยูทูบนั่นแหละทุกคน แล้วก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็แฟนเพจนำเด้อ ผู้ใดอยากกินข้าวปุ้นแห้ง ผู้ใดอันนั้นก็ติดตามน้องเงินไว้หลายๆ เด้อทุกคน มื้อนี้น้องเงินก็สิขึ้นทางเวียงจันทน์ แล้วก็สิลงทางหนองคาย อันที่เขาบอกว่าอันกรอกเอกสงเอกสาร น้องเงินก็ยังบ่ฮู้เด้อ มื้อมาน้องเงินก็ถามมัน ตม. เขาอยู่ เขาก็บอกว่าก็ได้กรอกอยู่ เพราะฉะนั้นก็รอมาติดตามไปนำกันเด้อทุกคน ที่สิขึ้นเที่ยวเวียงจันทน์ก่อน ก่อนกลับลงไปสู่งานเนาะ เพราะว่าเฮาก็ปีหนึ่งก็ 2 ปี 2 ปี 3 ปีได้มาครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องไปให้สุด ขุดให้มันถึงเนาะทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้น้องเงินก็สิไปแล้วเด้อทุกคน บ๊ายบาย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องยูทูบ แล้วก็แฟนเพจของน้องเงิน แล้วก็เฟซบุ๊กของน้องเงินเด้อทุกคน ก็เป็นกำลังใจให้น้องเงินขายของหรือว่าทำคลิปต่อไปเด้อ สำหรับคลิปนี้ไปแล้ว บ๊ายบายทุกคน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อ ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ FC ทั้งหลายเด้อ สบายดี สวัสดีเด้อทุกคน อันนี้ก็มือกล้องก็บ่มี ถ่ายเองอีหยังเองหั้นนะทุกคน มันก็สิได้ประมาณนี้ล่ะ <laughs> ไปแล้ว ไปแล้ว